ราคาเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำแบบจำลองซากดึกดำบรรพ์กันนะคะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่าวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะนักเรียนค่ะ มีปูนปลาสเตอร์นะคะ อันนี้ครูตาใส่เทใส่ ขวด ที่ขวดพลาสติกที่ตัดแล้วนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต่อมาค่ะก็คือดินน้ำมันค่ะนักเรียนค่ะดินน้ำมันนะคะ เราก็ทำเป็นเป็นแผ่นนี้ไว้นะคะ ยกขอบประมาณสูงประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ ที่นักเรียนมีนะคะ เปลือกหอยใบไม้อะไรก็ได้ค่ะ ที่นักเรียนหาได้ที่บ้านนะคะ สำหรับดินน้ำมันครูตาก็ทำเป็นเป็นแผ่นไว้นะคะ ต่อมาค่ะสำหรับขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเราทำอย่างไรคะ อันดับแรกค่ะเราจะกดพิมพ์ก่อนนะคะ กดพิมพ์ของ สัตว์ที่เราจะนำมาเป็นแบบพิมพ์นะคะ อันนี้ครูตาเลือกเป็นหอยเนาะ เปลือกหอย อ่ะนั่นเป็นเปลือกหอยนะคะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนกดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็กดแรงๆนิดนึงนะคะ กดแรงๆนิดนึงนะคะ อ่ะนะคะ กดประมาณนี้เลย ให้เขาเกิดรอยนะคะ ก็จะกดแรงๆนิดนึงเนาะ อีอ่าก็จะเกิดรอยประมาณนี้นะคะอ่ะ ลองอีกชิ้นหนึ่งดีกว่านะคะ สีเขียวแล้วกันดินน้ำมันสีเขียว เอาเป็นรูป รูปพี่ม้าแล้วกันเนาะ อ่ะนักเรียนก็กดลงไปค่ะ กดแบบนี้เลย แรงนิดนึงนะ อันนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้ ปูนปลาสเตอร์เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเด็กๆเราก็จะเทลงที่พิมพ์เลยนะคะ เทลงไปที่พิมพ์ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นะคะ สีม่วงเสร็จแล้วต่อมาสี อันนี้สีชมพูเนาะ จะพอไหมเนาะ ถ้าไม่พอเราก็ผสมใหม่นะคะ อันนี้ไม่พอ อ่านี่นะคะนักเรียน ปูนปลาสเตอร์ของเด็กๆก็คือไม่ควรที่จะข้นเกินไปหรือว่าเหลวเกินไปนะคะลูก ข้นเกินไปมันก็จะ เป็นหนืดๆ แต่ถ้า หนูเหลวเกินไปมันก็จะ แห้งช้านะคะ อันนี้พี่ม้า ก็จะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ การทำ แบบจำลองซากดึกดำบรรพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวเรามาแกะพิมพ์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ค่ะเด็กๆ อันนี้ก็คือพิมพ์ที่แห้งเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ครูตาได้ แบบพิมพ์ซากดึกดำบรรพ์เป็นเปลือกหอยนะคะ แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูตาวาง นี่นะคะ นักเรียนสามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราไปบันทึกผล การทดลองของกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ